สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับเจ้า Honda Accord 2.4 EL เป็นตัวท็อปสุดครับ มี Navigator คันนี้อยู่ในราคา 860,000 บาทครับผม มากับขุมพลังเครื่อง 2.4 VTEC ครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบตัวรถกันเลยครับผม เป็น EP ที่ 3 วันนี้จะมารีวิวเจ้า Accord เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันครับ คันนี้เป็นสีเทานะครับ ภายนอกสมบูรณ์มากครับผม สีสวยเงาใหม่เหมือนออกจากศูนย์ป้ายแดงครับ เป็นรถที่มีสมรรถนะดีครับคันนี้ เพราะว่าตัวถัง เป็นตัวถังที่ใหญ่และสามารถ นั่งได้สบายครับผม เดินทางไกลสบาย หรือจะขับในเมืองก็สบายครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าคันนี้มาในระบบ LED ครับผม สวยงามครับ แล้วก็ไฟ Daylight เป็น LED นะครับ เป็นตัดหมอกด้วย กระจังหน้าเป็นโครเมียม มีโลโก้ H สีดำฝั่งซ้ายขวานะครับเป็น LED เหมือนกัน แล้วก็มีไฟ Daylight ตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ พับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวฝั่งมาเป็น LED เช่นกันนะครับ ล้อเป็นล้อขอบ 18 ครับผม เป็นล้อ ขอบ 18 ขนาดความกว้าง 235 45 ZR18 ครับ ความกว้างของล้อและยาง สวยมากครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในตัวรถครับ โอเค ภายในตรงนี้เป็นสีครีมครับ ตัดสีดำ และมีคาดลายไม้ ครับผม มีตัวควบคุมกระจกเป็นออโต้หมดเลยนะครับ สะอาดมากครับ ภายในสุดหรู สีดำตัดกับสีครีมนะครับ เป็นพวงมาลัยออปชั่นนะครับ เป็น Cruise Control นะครับ สามารถควบคุม ระบบต่างๆผ่านพวงมาลัยได้เลยครับมีรถคันนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งคือ มีเป็นเกียร์ Paddle Shift ครับอยู่ด้านหลัง สามารถ ตรงนี้ครับสามารถเอาไว้ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้โดย ใช้เพียงกดด้านหลังแค่นี้ครับกดเปลี่ยนเกียร์ได้เลยครับ Paddle Shift ก็เป็นปุ่ม Engine Start ครับผม ตรงคอนโซลกลาง อันนี้ก็จะมีจอเป็น Touch Screen นะครับ ระบบแอร์เป็น automatic มีช่องต่างๆไว้เก็บ คือเพียงเอามือกด เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีพอร์ต USB ครับผม ส่วนข้างล่างนี้ต้องใช้มือกดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นที่เก็บเหรียญ แล้วก็มีช่องที่ใช้ จุดบุหรี่หรือว่า เอาพอร์ตต่างๆมาเสียบครับ ส่วนตรงนี้เป็นเกียร์ ตรงนี้ก็ที่เก็บของสามารถกดขึ้นมาครับ เอาไว้เก็บแว่นเก็บต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็น ที่เท้าแขนครับผม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ มีพอร์ตต่างๆเยอะมากเลยครับ เริ่มจากอันแรกครับ เป็น power output ครับ เอาไว้เสียบสำหรับชาร์จแบต เป็นกล้องติดรถยนต์ หรือว่าเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นช่อง HDMI เปิดขึ้นมาแบบนี้ สามารถใช้สาย HDMI ต่อเข้าไปลิงก์จากโทรศัพท์ แล้วก็มันก็จะมาออกที่จอนี้ครับ ครับผม อีกช่องหนึ่งก็เป็น USB ครับผม ตัวเบาะอันนี้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คือภายในกว้างขวางมากครับ ปรับไฟฟ้าทุกจุดครับผม คือต้องบอกว่าถ้าได้อยู่ข้างในนี้นั่งสบายมากครับสำหรับผู้โดยสาร คนขับก็นั่งสบายครับผม ผมพาไปชมด้านหลัง ครับผมฝั่งห้องโดยสารด้านหลังภายในตรงประตูก็เป็นสีครีมครับ กระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็มีช่องอเนกประสงค์อยู่ ครับผม เบาะก็เป็นสีครีมครับ ตัดดำ สวยมากครับสะอาด ข้างในข้างหลังมีลำโพงฝังมาอยู่นะครับ คือพิเศษตรงนี้มีช่อง แอร์ออกจากด้านหลังทำให้ห้องผู้โดยสารไม่ร้อนครับเปิดแอร์และสามารถออกมาได้เลย อย่างนี้ปรับขึ้นลงได้ แล้วก็มีที่เท้าแขน ครับผม สุดหรูครับบอกเลย เอาไว้วางแก้วน้ำ ระหว่างเดินทางไกล ผมพาไปชม ห้องสัมภาระ ห้องสัมภาระด้านหลังกว้างมากครับผมต้องบอกเลย ข้างหลังก็เป็นไฟ LED เช่นกันนะครับ สวย คือภายในข้างหลังนี้ต้องบอกว่าใหม่ครับทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับ จุดอาร์คต่างๆจากโรงงานนะครับ มีครบหมดรถไม่เคยชนครับ กว้างมากครับสำหรับที่เก็บของข้างหลัง นี่มาพร้อมยางอะไหล่ มีแม่แรงนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้รองรับ E85 ด้วยนะครับผม เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Accord 2.4 EL คันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับราคา 860,000 บาทครับผมคุ้มมากครับราคาถูกที่สุดแล้วในย่านนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผ่านเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ 062-640-7776 ครับเนสเพชรยนต์ครับหรือจะเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ครับเพชรยนต์สาขาใหญ่ครับผมก่อนจะไปผมฝากกดไลค์กดแชร์เพจไปด้วยนะครับขอบคุณครับ